การเข้าร่วมประชุมเนี่ยเวลาแนะนำชื่อเนี่ยสมมติว่าเรามีโอกาสร่วมประชุมกับในเขตเทศบาลเนาะในที่ว่าการอำเภอต่างๆท่านไปในฐานะผู้นำสตรีเทศบาลตำบลยางตลาด เวลาแนะนำชื่อไม่ต้องเอาคำนำหน้านำว่าต้องมาดิฉันนั่งสาวนั่งรองศาสตราจารย์ดรร้อยตำรวจหม่อมราชวงศ์อย่างก็ไม่ต้องมา บอกไปเลย ผม ดิฉันนะ เอกชัยธงชัย ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลยางตลาด มาร่วมประชุมวันนี้ในฐานะที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาสตรีในพื้นที่มาเป็นระยะสิบปีวันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมในวันนี้ค่ะ ตั้งสี่เลยเลย แอนบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปประชุมที่ไหนเนี่ยเวลาแนะนำตัวเนี่ยเราพูด ไม่ใช่เฉพาะพูดให้เขารู้ว่าเราชื่ออะไรนะ เราชื่ออะไร เรามาในวันนี้ในฐานะตำแหน่งอะไร และบทบาทหน้าที่ที่เราเกี่ยวข้องในการประชุมวันนี้เนี่ย เรามีบทบาทหน้าที่ทำอะไร นี่เป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับในการนำเสนอ